ชุดล่างจะเป็นน็อตตัวเล็ก ชุดบนจะเป็นน็อตตัวใหญ่นะคะ อย่าไปใส่น็อตผิดเบอร์นะ การติดก็ตามนี้เลยตาม สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับร้าน NongYhok Mobile นะคะ อันนี้วันนี้เราจะมาเปลี่ยนหน้าจอ Huawei Nova3i ค่ะ อันนี้คือหน้าจอแตกเนี่ยค่ะทัชสกรีนแตกหลุดออกมาอย่างนี้แล้วเนี่ยค่ะ อันนี้ยังไม่ได้แกะเลยแต่ว่ามันแตกหลุดออกมาอยู่แล้วนะคะ แต่ถ้าเปลี่ยนจอก็คือรุ่นนี้ต้องผ่าฝาหลังออก แต่ตอนนี้เรายังไม่ได้แกะเครื่อง แต่เครื่องมีสีร่อนอยู่แล้ว Huawei Samsung Oppo Vivo ทุกรุ่นที่เป็นฝากระจกเวลาแกะเครื่อง สีมันชอบร่อนเนาะ ต้องแจ้งลูกค้าก่อน แต่ตัวนี้เรายังไม่ได้แกะแต่มันร่อนอยู่แล้ว แต่เครื่องลูกค้าน่าจะเคยแกะมาแล้วหรือเปล่า เพราะว่ามันจอมันหลุดมาแล้วเนี่ย อันนี้เรามาผ่าฝาหลังออกก่อนนะ ผ่าฝาหลังออกแล้วก็น็อตจะอยู่ข้างใต้ฝาหลังนะคะ ฝาหลังเวลาผ่าออกก็ระวังด้วย เพราะว่าฝาหลังรุ่นนี้จะมีแพรสแกนลายนิ้วมือนะคะ ระวังแพรขาด โอเค ค่อยๆกรีดไป เนี่ยค่ะ ถ้าเรา อ่า ถ้าเรากรีดไม่ระวังเนี่ย แพรเนี่ยมันก็จะขาด แพรสแกนลายนิ้วมือที่อยู่ด้านหลัง เนี่ยค่ะ จะมีแพรแบบนี้นะ อันนี้เราถอดแพรออกก่อน เนี่ยค่ะ อ่า เอาแพรออกได้แล้ว ถอดแพรถอดแบต รุ่นนี้แบตปิดเครื่องไม่ได้ เพราะว่าจอลูกค้าสัมผัสไม่ได้แล้ว นี่เราก็จะถอดน็อตออกประมาณนี้ จะถอดน็อตหลังแค่สี่ตัวนะคะ แล้วเราก็ค่อยยกออก แล้วก็เนี่ยค่ะ น็อตล่างต้องถอดออกนะคะ เพราะว่าแพรจอมันอยู่ข้างใต้ ข้างใต้แพรลำโพง รุ่นนี้ต้องดูน็อตให้ดีนะคะ ชุดล่างจะเป็นน็อตตัวเล็ก ชุดบนจะเป็นน็อตตัวใหญ่นะคะ อย่าไปใส่น็อตผิดเบอร์นะ โอเค อันนี้ของลูกค้ามันหลุดมาอยู่แล้วเนี่ยเราไม่ต้องแกะเลย แต่หลุดอย่างนี้ก็คือยังไม่ต้องทิ้งนะ สำคัญคือตัวนี้ตัวแพรอ่าตัวตะแกรงลำโพงหน้า ถ้าไม่ใส่มันจะเป็นรูโบจะน่าเกลียดเนาะ อ่า เสร็จแล้วก็ทำความสะอาด เนี่ยค่ะ พวกเศษของเก่านี้ต้องเอาออกให้หมด ถ้าไม่เอาออกเดี๋ยวเราติดกาวไปกาวก็จะไปโดนฝุ่นพวกนี้ค่ะกาวก็ จอเราจะลงไม่สนิท กาวก็จะไม่มีประสิทธิภาพเวลาเราติดลงไป กาวไปโดนคราบฝุ่น จากที่ว่าจะติดจอติดให้มันสนิทกลายไปไปติดคราบฝุ่น ก็เครื่องจะลงไม่สนิทเดี๋ยวมันจะหลุดง่าย นี่ค่ะ ทำความสะอาดเสร็จแล้วเราก็เทสจอใหม่ได้เลยนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะเราไม่ต้องกดให้แรงนะคะเรากดแค่ให้มันลงล็อกก็พอเพราะว่าตัวหน้าจอเรามันยังไม่ได้ติดกาวเนาะจอมันยังลอยอยู่ นี่ค่ะ ก่อนที่จะติดกาวเราก็ต้องเทสให้เรียบร้อยก่อนว่าจอสัมผัสตรงปรับสีปรับแสงไฟอะไรได้ไหม ใช้งานได้ปกติเราค่อยติดกาวเนาะ อันนี้ก็ตะแกรงลำโพงหน้า ตะแกรงลำโพงหน้าทุกครั้งที่เราถอดเปลี่ยนจอมันจะติดอยู่ที่จอเดิมเราต้องเอาออกมานะคะ ถ้าไม่ใส่นี่น่าเกลียดเลยฝุ่นอะไรก็จะลงมันก็จะเป็นรูโบอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะไม่สวยนะ โอเค อืม ลูกค้าให้รหัสเราไว้ไม่ถูกอ่ะ เป็นเวลาหนึ่งนาที โอเค น่าจะเทสอะไรไม่ได้ เพราะว่ารหัสลูกค้าให้ไว้ไม่ถูกเนาะ ลูกค้าก็จำไม่ค่อยได้ ปกติเขาใช้สแกนใบหน้า โอเค เดี๋ยวเราเทสแค่นี้พอแล้วก็ติดกาวนะคะ อันนี้ก่อนที่จะติดกาวเราต้องนำจอออกมาก่อน ค่ะ นำจอออกมาก่อน เราจะติดกาวก่อนแล้วค่อยใส่จอนะ เสร็จแล้วก็ติดกาวนะคะ กาวก็ใส่ตามร่องเลยค่ะ ไม่ต้องใส่หนามาก นี่ค่ะ พอเราใส่ กาวเสร็จแล้วก็ค่อยเอาจอลงนะคะ แต่ตอนที่เอาจอลงระวังตะแกรงนะคะ ที่เราใส่ เดี๋ยวมันหล่นหาย นี่ค่ะ ใส่แพรแล้วก็ ดันโค้งที่เราดึงขึ้นมาเมื่อกี้นะคะ ตัว ประกบ นี่ค่ะ เสร็จแล้วก็ใส่น็อตที่เราถอดออกตรงเมื่อกี้สองตัว เสร็จแล้วก็ใส่แบตค่ะ สังเกตด้วยว่ากาวที่เราติดไว้เมื่อกี้มันนี่หรือเปล่า เรารัดหนังยางไว้ก่อนก็ได้ค่ะ ระหว่างที่เราใส่น็อตอยู่ เพราะกาวมันยังแห้งไม่สนิท แต่ปกติถ้าเป็นงานที่ไม่เร่งลูกค้าไม่รีบเงี้ย เราก็จะติดกาวก่อน ให้รอกาวแห้งแล้วค่อยมา ใส่ น็อตใส่อะไรให้เรียบร้อยค่ะ ส่วนเพราะรุ่นนี้มันเป็นเขาเรียกว่าอะไรฝาหลัง เป็นฝากระจกไม่ได้เป็นตัวที่ยกขึ้นมาทั้งโครง ถ้ายกขึ้นมาทั้งโครงก็แนะนำให้ ใส่ เคสใส่อะไรให้เรียบร้อยก็ค่อยติดกาว แต่รุ่นนี้เป็นฝากระจกคือหน้าจอก็คือต้องให้จอมันแห้งสนิทก่อน แล้วค่อยมาใส่ เพราะนี้เราติดกาวก่อนเนาะ ทุกเคสที่ผ่านมาที่เราติดซ่อมก็จะติดกาวทีหลัง แต่รุ่นนี้ จะติดกาวก่อน เพราะเราไม่ติดกาวก่อนไม่ได้แพรของเขามันค่อนข้างบาง ถ้าเรายกตอนที่เราจะติดกาวอ่ะ มันมันง้างสุดไม่ได้ เพราะแพรมันอยู่ตรงกลางตรงนี้เวลามันพับ มันมีสิทธิ์ที่จะขาดตรงนี้ได้ เพราะว่าตรงโครงมันมันคม ก็เลยเลือกที่จะติดกาวก่อน เสร็จแล้วก็ใส่แพรสแกนลายนิ้วมือนะคะ แล้วก็ใส่น็อต อันนี้เป็นเครื่องที่ลูกค้าซ่อมหน้าร้านเนาะงานด่วน อย่าสลับกันนะ รุ่นนี้จะมีน็อตตัวเล็กกับตัวใหญ่ จะเป็นสี่แฉกเหมือนกัน แต่ว่าขนาดไม่เท่ากัน โอเคค่ะ เสร็จแล้วก็หนังยางออก เอาหนังยางออกแล้วค่อย อ่า ติดกาวฝาหลังนะคะ อย่าลืมนะคะ ตอนเราใส่เครื่องอ่ะ ถ้าเราเปิดเครื่องไว้ก่อน เวลาใส่เสร็จทุกอย่างเราต้องปิดและเปิดใหม่นะคะ เพราะว่าแพรสแกนลายนิ้วมือ เราเราใส่ไปก่อนที่เราใส่ก่อนที่จะเปิดเครื่อง แพรลายนิ้วมือมันจะไม่ทำงานเนาะ ต้อง ปิดและเปิดใหม่ทีหนึ่งแพรถึงจะทำงานได้ เดี๋ยวลูกค้าก็จะ ไม่เข้าใจว่าทำไมเปลี่ยนจอแล้วสแกนลายนิ้วมือไม่ได้ มันสแกนได้นะคะ เพราะว่าเราไม่ได้ทำขาด แต่ว่าเราเปิดเครื่องก่อนที่จะใส่แพร ก็เลยต้องได้ปิดและเปิดใหม่ทีหนึ่ง นี่ค่ะ อันนี้ เสร็จแล้วก็เปิดเครื่องใหม่นะคะ อันนี้ต้องรัดหนังยางไว้ก่อนนะคะ รอให้กาวแห้งก่อน กาวพวกนี้ก็ประมาณ สี่สิบ นาทีก็แห้งแล้วค่ะ สามสิบ นาที สี่สิบ นาทีประมาณนี้ โอเคค่ะ อันนี้เทสอะไรไม่ได้เลย นอกจากฉุกเฉินได้อย่างเดียว เปลี่ยนหน้าจอ Nova สาม ไอ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง YouTube ของร้าน NongYhok Mobile ด้วยนะคะ ถ้าไม่สะดวกมาเปลี่ยนหน้าร้านก็สามารถทักเพจมาได้เลยค่ะ ส่งพัสดุส่งอะไรมาเปลี่ยนที่ร้านได้นะคะ
เวอร์ไวเว็บ
แล้วก็ของที่ร้านก็จะมี ดับเบิลยู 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 ด้วยนะคะ เข้าไปดูในเว็บไซต์หรือว่าเพจร้านช่อง YouTube ฝากติดตามทุกช่องทางเลยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย